สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคานั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมจะเจอรถเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆนะวันนี้มีกระบะนะครับ ตัวท็อปสุด 1.9 นะครับ ปี 2018 เกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยนะครับกับเจ้าตัว Isuzu All New D-Max 1.9 Z Passive Double Cab Auto นะครับ ตัวยกสูงนะฮะนะคันนี้ เลขไมล์90,000 กว่าโลนะฮะ ค่าตัวอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับ คุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะฮะรถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะฮะ เพื่อเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะฮะคันนี้น่าสนใจมากนะครับนะค่าตัว 529,000 บาทนะครับ เครดิตดีนะฟรีดาวน์ได้เลย ตัวนี้ผ่อนก็จะอยู่ประมาณนะครับ ประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับ ถ้าใครสนใจห้ามพลาดคลิปนี้นะฮะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย สำหรับคันนี้นะอย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว D-Max 1.9 Z Passive Double Cab Highlander Auto นะครับปี 2018 529 นะฮะได้เป็นตัวท็อปนะฮะจัดล้อ แต่งแบบนี้ซิ่งๆแบบนี้นะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้เลย นะครับ Daytime Running Light กระจังหน้าสีโครเมียมใหญ่ๆ แบบนี้ นะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ป้ายทะเบียนนะครับเพิ่งโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับ นะขอลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 up ขึ้นไปนะครับนะออกคนเดียวได้เลยนะครับบอดี้สวยๆ กริบๆเลย นะบางๆนะครับ รัดด้วยกับตัวยางโตโยนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ นะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นล้อลายอะไรนะครับนะผมไม่ค่อยนะจะรู้จักในส่วนนะครับสเปคลายล้อแม็กเท่าไหร่นะครับนี่โช้คเชือกต่างๆนะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ นะบันไดข้างเดิมๆนะครับโลโก้ไฮแลนเดอร์อยู่ครบกระจก นะครับ สีโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้โครงสร้างนะ ตัวรถนี่จะเป็นสีขาวมุกนะครับ นะเป็นสีขาวมุกนะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ นี่เลย เบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะฮะ นะตะเข็บเบสอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ เบาะนะครับ ตัวท็อปรุ่นนี้จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ข้างประตูก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วมีที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่เลยนะครับ cool box เกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้มีจอมี navigator นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นี่เลยตัวนี้จะได้เป็น push start ด้วยนะฮะ นี่นะครับผม สวยๆนะครับ นะตัวรถคือได้เป็น นะครับปี 2018 แท้เลย นะ18 แท้เลยนะครับ นะมี USB ด้านหลังนะครับนี่นะครับพวงมาลัย multi cruise control นะครับ สวยๆนะสนใจเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ บางๆไฟท้ายนะครับ LED แบบนี้นะครับ นะมีกล้องถอยหลังโลโก้นะครับ Z p e t i v ติดมาให้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนะครับเขาติดกันนะครับ นะโช้คนะครับ นี่ใส่โช้คมานะครับ นะขับดีมากคันนี้ลองขับแล้วขับดีมากนะครับ นะมีตัว ESC นะครับ Electronic Stability นะครับ Control เป็นตัวกันลื่นไถล นะครับ นะภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กุญแจ keyless นะครับกุญแจ keyless นะกุญแจเป็นแบบนี้ นี่เลยนะฮะกุญแจแบบนี้เบาะไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะฮะเพื่อนๆนะกดปุ่ม นี่เลยนะครับ เลขไมล์นะครับละไมล์จะเป็น MID แล้วนะครับเลขไมล์ก็ 17,000นะครับ นะ touch screen นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ Air Auto นะครับแล้วเปลี่ยนโหมดสามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะก็ HDMI ต่างๆได้หมดเลย FM AM USB Bluetooth ต่างๆนะครับ นะใครที่สนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ นะตัวนี้150แรงม้านะครับ นะรถนะครับลำดับที่2นะครับลบ2มือเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยเป็นยังไงนะฮะอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว ห้องเครื่องกันหน่อยจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะฮะ นี่เลยนะครับอันนี้นะครับฝาเรามีนะครับ นะถอดล้างเครื่องนะฮะจะได้เห็นตัวห้องเครื่องชัดๆเลย นะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับนะเดี๋ยวใส่ฝามาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล TSR 87 นะครับตัวเครื่อง RZ4E นะครับ นะแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆเดิมๆนะครับก็ ฝากด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหา D-Max นะครับ 1.9 นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นะคันนี้ 529,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไมล์ 90,000 กว่าโลก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ